สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูจุฑาพรเขียวแก้วในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พืชและประเภทของพืช วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องพืชในท้องถิ่นของเราค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ว 1.3 ตัวชี้วัดป .4 ข้อที่ 2 สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1ระบุเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกประเภทพืชได้ ข้อที่ 2 จำแนกพืชในท้องถิ่น เป็นพืชไม่มีดอกและพืชดอกได้ถูกต้อง ข้อที่ 3 ปฏิบัติกิจกรรมพืชในท้องถิ่นของเราอย่างรวมพลังตามขั้นตอนที่กำหนดได้ และข้อที่ 4 เป็นผู้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้นะคะว่าพืชในท้องถิ่นของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูอยากจะถามนักเรียนนะคะ ท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยมีพืชอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะมีคล้ายๆกับในท้องถิ่นของคุณครูหรือเปล่านะคะนักเรียนลองตอบหน่อยสิว่าท้องถิ่นของนักเรียนมีพืชอะไรบ้างคะ มีบางคนตอบได้ตรงใจนะเหมือนกับในท้องถิ่นของคุณครูนะคะ ก็จะมีกล้วยใช่ไหมคะมีอะไรอีกมีอะไรอีกหลายๆคนตอบคล้ายๆกันนะคะมะพร้าวใช่ไหมมีอะไรอีกที่เรา เป็นพืชในท้องถิ่นนะแบบเรารับประทานแทบทุกวันเลยนะมีอะไร ข้าวใช่ไหมคะ มีอะไรอีกที่เป็นพืชในท้องถิ่นของนักเรียน มันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเนาะเพราะว่าท้องถิ่นใครก็มันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าหลักๆก็อาจจะมีคล้ายๆกันบ้างนะมีกล้วยมีมะพร้าวมีข้าวใช่ไหมคะมีพุทธรักษาหรือบางคนบอกว่ามี มะม่วงนะคะก็แล้วแต่นะเป็นพืชในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะแต่ทีนี้คุณครูอยากจะมาชวนนักเรียนคิดเนาะแล้วก็ตอบคำถามเนาะว่าถ้าสมมุติว่าพืชที่นักเรียนสังเกตอะค่ะในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยถ้าเราจะจัดจำแนกออกเป็นกลุ่มนักเรียนคิดว่าเราสามารถจัดจำแนกออกเป็นกลุ่มได้หรือไม่ อันนี้นักเรียนอาจจะตอบในใจก่อนนะว่าบางคนอาจจะได้หรือบางคนอาจจะจำแนกไม่ได้นะไม่เป็นไรนักเรียน คำถามนี้ตอบไว้ในใจก่อนว่าถ้าจะจัดจำแนกออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ คำถามถัดมาถ้านักเรียนบอกว่ามันจัดจำแนกได้นะคะ นักเรียนจะจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยโดยวิธีใด การจะจัดอะไรออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยนักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่าเราต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมคะเช่นคุณครูบอกว่าคุณครูอยากจะจัดนักเรียนในห้องเนี้ยออกเป็น2กลุ่มโดยใช้เกณฑ์คือเพศใช่ไหมคะก็จะได้เพศหญิงเพศชายใช่ไหมแต่ว่าในการจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นเนี่ยนักเรียนจะใช้วิธีใดนะคะ หลายๆคนตอบได้ตรงกับที่คุณครูจะบอกเลยนะคะก็คือ อาจจะใช้เกณฑ์การมีดอกใช่ไหมคะที่เราเคยเรียนมาในเนื้อหาก่อนหน้านี้เนาะเราใช้เกณฑ์การมีดอกในการจัดจำแนกได้นะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าพืชในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยจะสามารถจัดจำแนกได้อย่างไรบ้างนะคะคุณครูก็มีคำถามสำคัญเนาะคุณครูให้คำถามสำคัญไว้ละกันว่า พืชในท้องถิ่นเนี่ยสามารถจัดจำแนกได้อย่างไรบ้างนะคะเราจะมาตอบคำถามนี้นะคะให้ได้โดยผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมพืชในท้องถิ่นของเรานะคะวิธีทำง่ายมากนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแบ่งกลุ่มอีกแล้วนะอาจจะเป็นกลุ่มใหม่ก็ได้ที่อาจจะแตกต่างจากกลุ่มเดิมนะคะอาจจะใช้3คน4คนหรือ5คนก็ได้นะคะโดยให้แต่ละกลุ่มอะค่ะจัดจำแนกพืชที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะซึ่งเป็นพืชที่พบได้ในท้องถิ่นนี่แหละ โดยจัดจำแนกนะคะโดยใช้ เกณฑ์นะคะที่นักเรียน กำหนดขึ้นมาโดยคุณครูก็จะมีพืชมาให้นะคะดังนี้เลยนะเช่นพุทธรักษา เฟิร์นชบา กล้วยนะสนสองใบกุหลาบมอสปง มะลิแล้วก็มะพร้าวนะคะซึ่งพืชที่คุณครูนำมาให้เนี่ยเป็นทางพืชมีดอกนะคะหรือพืชดอกเนี่ยแล้วก็เป็นพืชไม่มีดอกนะคะอยากให้นักเรียนช่วยกันจัดจำแนกให้หน่อยนะคะแล้วก็บันทึกผลนะคะ ก่อนอื่นเลย คำถามก่อนการทำกิจกรรมนะนักเรียนตอบได้ไหมว่ากิจกรรมนี้ที่คุณครูพาทำเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะ ง่ายมากใช่ไหมเพราะว่าเราทำกิจกรรมนี้เพื่อเราจะจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นนะคะเพื่อเราจะสามารถจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นออกมาได้นี่คือวัตถุประสงค์ของเรานะคะโอเคถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราจะไปเริ่มทำกิจกรรมนี้กันนะคะเราจะมาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพืชในท้องถิ่นนะคะที่คุณครูได้กำหนดให้นะคะก็จะมีพุทธรักษานะคะนักเรียนไล่จากซ้ายไปขวาแล้วก็แถวบนก่อนละกันเนาะเป็นสีเหลืองก็จะเป็นพุทธรักษานะคะแล้วก็ที่มีผลอยู่ตรงนั้นก็คือมะพร้าวใช่ไหมมีกุหลาบนะคะมี ปรงนะคะมีเฟิร์นมีมอสนะคะมีกล้วยเนาะแล้วก็มีชบามีมะลิแล้วก็มีสนนะคะในพืชท้องถิ่นของเราอะค่ะคุณครูกำหนดให้ดังนี้เนาะนักเรียนลองช่วยกันจัดจำแนกนะคะโดยใช้เกณฑ์การมีดอกนะคะกับไม่มีดอกเนาะดูซิว่านักเรียนจะสามารถจัดจำแนกได้ไหมนะคะในส่วนนี้นะคะจะเป็นตารางนะคะจริงๆไม่เรียกว่าตารางดีกว่าเป็นผลการทำกิจกรรมนะคะคุณครูมีกำหนดพืชให้ใช่ไหมคะแล้วคุณครูให้นักเรียนลองจัดจำแนกนะคุณครูก็แบ่งออกมาซ้ายกับขวาเป็นพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชมีดอกนะคะ ตัวอย่างของพืชไม่มีดอกที่คุณครูจัดจำแนกได้นะคะไม่รู้ว่าจะตรงกับที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดมาหรือเปล่าแต่คิดว่านักเรียนหลายๆกลุ่มน่าจะทำได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเรารู้จักพืชเหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะเช่นพืชไม่มีดอกก็คือเฟิร์นใช่ไหมส่วน2ใบมอสนะคะปรงอันนี้จะเป็นจัดอยู่ในกลุ่มของพืชไม่มีดอกนะคะในขณะที่ฝั่งขวาจะเป็นพืชดอกใช่ไหมก็จะมีดอกก็จะมีอะไรบ้างอะพุทธรักษาใช่ไหมคะชบา กล้วยนะกุหลาบมะลิรวมถึงมะพร้าวนะคะ ง่ายมากคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆกลุ่มน่าจะสามารถจัดจำแนกได้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าคำถามหลังการทำกิจกรรมเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะถ้าใช้การมีดอกของพืชเป็นเกณฑ์นะคะในการจัดจำแนกแล้วสามารถจัดจำแนกพืชเนี่ยได้กี่ประเภทอย่างไร จั่วคำถามมาเลยถ้าใช้การมีดอกของพืชเป็นเกณฑ์แล้วเนี่ยเราจะจัดจำแนกพืชนะคะได้เป็นกี่ประเภทอย่างไรนะคะก็ตามตารางตามผลการทำกิจกรรมเมื่อกี้นะคะเราก็จะจัดจำแนกได้เป็น2ประเภทใช่ไหมคะก็คือพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชดอกนั่นเองนะ คำถามถัดมาแล้วพืชชนิดใดบ้างล่ะจัดเป็นพืชไม่มีดอก จริงๆคำถามข้อนี้ก็คือจะลิงก์หรือว่าเชื่อมโยงกับตรงที่นักเรียนไปจัดจำแนกมาใช่ไหมคะ ตัวอย่างของพืชไม่มีดอกที่นักเรียนจัดจำแนกมาได้ก็คือเป็นเฟิร์นใช่ไหมคะเป็น สนสองใบนะคะเป็นมอสนะคะเป็นแล้วก็ต้นปรงนั่นเอง นี่คือพืชไม่มีดอกมันสังเกตง่ายใช่ไหมคะเพราะนักเรียนก็จะตอบคุณเลยว่าพืชไม่มีดอกก็ไม่มีดอกไงคะคุณครูใช่แล้วมันก็จะเป็นเขียวๆใช่ไหมเป็นใบมีใบมีลำต้นใช่ไหมแต่ไม่มีดอก ต่อมา ถ้าเป็นพืชมีดอกล่ะหรือพืชดอกพืชชนิดใดบ้างจัดเป็นพืชดอกโหนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะเราก็จะเห็นดอกใช่ไหมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นพืชดอกนะคะก็จะเป็นพุทธรักษามะพร้าวนะคะกุหลาบกล้วยแล้วก็ ชบานะดอกสีแดงแล้วก็มะลินะคะ อันนี้จะเป็นพืชดอกนะคือนักเรียนอาจจะคุ้นหรือว่าแบบเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอชบา กุหลาบอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรียนไปนักเรียนจนนักเรียนจำมันได้แล้วว่าอันไหนคือพืชดอกนะคะแล้วเกณฑ์ของมันก็คือมันมีดอกใช่ไหมนักเรียนก็สามารถตอบได้อย่างแบบสบายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจัดจำแนกมาได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองสรุปผลการทำกิจกรรมกันดีกว่าว่าเราจะสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมเนี่ยได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเราใช้การมีดอกของพืชเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการจำแนกพืชเราก็จะสามารถจัดจำแนกพืชได้เป็น2ประเภทใช่ไหมคะก็คือพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชดอกนะคะ เดี๋ยว ลองยกตัวอย่างพืชในโรงเรียนที่เป็นพืชไม่มีดอก แล้วก็พืชดอกมาอย่างละ3ชนิดอันนี้แบบมีความ challenge นักเรียนนิดนึงว่าแบบนักเรียนไปโรงเรียนทุกวันนักเรียนสังเกตไหมว่าในโรงเรียนของเราอ่ะมันมีพืชดอกอะไรบ้างแล้วพืชไม่มีดอกล่ะในโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีพืชไม่มีดอกอะไรบ้างนะคะ ให้เวลาคิด1วินาที น้อยไปไหมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่านักเรียนเนี่ยตอบได้ ตรงกับที่คุณครูจะเฉลยไหมนะคะตัวอย่างที่คุณครูจะยกมาเนาะถ้าเป็นพืชไม่มีดอกนะคะก็อย่างเช่นต้นเฟิร์นต้นมอสนะคะปรงอันนี้ในโรงเรียนเป็นพืชไม่มีดอกแต่ถ้าเป็นพืชดอกนะคะก็คือพุทธรักษากุหลาบมะพร้าวนะคะหรือในโรงเรียนของนักเรียนอาจจะมีพืชดอกชนิดอื่นๆอีกเช่นอาจจะมีต้นเข็ม หรืออาจจะมี ต้นอะไรที่มีดอกอีกต้น มะลิอย่างเงี้ยนักเรียนก็ใส่มานะคะเป็นตัวอย่างของพืชในบริเวณโรงเรียนที่มีดอกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปสิ่งที่เข้าใจนะคะเป็นความรู้ร่วมกันนิดนึงนะคะถ้าการจัดจำแนกพืชเนี่ยโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกเราจะจัดจำแนกได้เป็นพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชดอกนะคะโดยพืชไม่มีดอกเนี่ย เป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบนะคะไม่ครบส่วนนะคะที่สำคัญคือไม่มีดอกนะคะไม่มีดอกแน่นอนตัวอย่างของพืชไม่มีดอกเช่นอะไรเราพูดบ่อยมากมอสใช่ไหมเฟิร์นหรือผักแว่นนะคะคือเหล่านี้ไม่มีดอกนะคะแต่ว่ามันสามารถสืบพันธุ์ได้เนาะโดยการสร้างสปอร์นะคะอันนี้คือพืชไม่มีดอกถ้าเป็นพืชดอก ชื่อก็บอกอยู่แล้วพืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบส่วนนะคะคือมีทั้ง รากมีลำต้นมีใบนะมีดอกมีดอกก็ต้องมีผลมีเมล็ดใช่ไหมคะเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะมีดอกนี่คือพืชดอกโดยดอกของพืชอะค่ะมันทำหน้าที่อย่างหนึ่งคือมันเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชนะคะโดยทั่วไปแล้วพืชพวกนี้ก็จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเนาะพอมันมีดอกใช่ไหมคะมันทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์มันล่อแมลงได้มันก็ เจริญไปเป็นผลใช่ไหมที่เราเคยเรียนมาเป็นผลนะคะแล้วก็เวลามันขยายพันธุ์นะคะมันก็จะมีเมล็ดนี่แหละส่วนของเมล็ดที่อยู่ในผลที่ช่วยในการขยายพันธุ์นะคะตัวอย่างของพืชดอกนะกุหลาบใช่ไหมมะม่วงนะทานตะวันหรือชบาส้มอย่างเงี้ยก็มีดอกนะคะเป็นพืชดอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสรุปง่ายๆนะคะจำง่ายๆพืชไม่มีดอกส่วนประกอบไม่ครบนะคะที่สำคัญคือไม่มีดอกตัวอย่างของพืชไม่มีดอกนะมอสเฟิร์นผักแว่นนะคะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ส่วนพืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบครบถ้วนนะคะมีรากมีลำต้นมีใบมีดอกนะคะมีผลและเมล็ดนะคะสืบพันธุ์นะคะโดยใช้ ดอกแล้วก็ขยายพันธุ์โดยมีเมล็ดนะคะช่วยในการขยายพันธุ์เนาะตัวอย่างของพืชดอกก็เช่นกุหลาบทานตะวันนะคะชบามะม่วงนะหรืออาจจะมีพืชดอกที่นักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นดอกได้ง่ายๆนะอย่างเช่น เคยปลูกตะไคร้ใช่ไหมคะตะไคร้เนี่ยกว่ามันจะออกดอกใช้ระยะเวลายาวนานนะคะแต่ว่าเป็นพืชดอกนะคะหรือว่าพวกต้นไผ่นะคะมีดอกนะนักเรียนถ้านักเรียนไปสังเกตดีๆนะปลูกไว้แล้วใช้มันจะใช้ระยะเวลายาวนานนิดนึงกว่านักเรียนจะเห็นดอกนะคะอันนี้ก็คือเป็นสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะพืชไม่มีดอกและพืชดอกคุณครูอยากให้นักเรียนเอาความรู้เมื่อกี้ค่ะลองทำกิจกรรมนี้นะคะลองทำดูสินะคะอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มอะค่ะร่วมกันแบบเลือกพืชที่นักเรียนอาจจะสนใจในท้องถิ่นนะคะหรือนักเรียนอาจจะปลูกไว้ในบริเวณบ้านของนักเรียนก็ได้นะคะแล้วก็ทำการทดลองนะคะเหมือนกับกิจกรรมพืชในท้องถิ่นของเรานะคะแล้วนักเรียนลอง ช่วยกันเนาะมาจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นให้หน่อยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นพืชดอกนะ หรืออันนี้เป็นพืชไม่มีดอกนะคะโดยนักเรียนอาจจะวาดภาพก็ได้นะคะหรือสมัยนี้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะถ่ายภาพก็ได้ค่ะแล้วก็เอารูปภาพเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มาจัดกระทำนะนำเสนอในรูปแบบของโครงงานสำรวจนะคะลองฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อนักเรียนหลายๆคนแบบอุ้ยทำไมคำสั่งมันดูยากจังนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนรวมกลุ่มใช่ไหมไปเก็บนะคะไปเลือกพืชที่นักเรียนสนใจนะแล้วก็มาสังเกตใช่ไหมแล้วเราก็ทำการจัดจำแนกเป็นพืชดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะอาจจะวาดภาพสเก็ตหรือว่าถ่ายภาพก็ได้นะคะแล้วก็เอามาทำเป็น เป็นชิ้นงานนำเสนอในรูปแบบของโครงงานสำรวจนะคะโดยเกณฑ์ในการให้คะแนนของคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนสามารถทำกิจกรรมตามแผนที่กำหนดได้นะคะแบบว่า ทำตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องนะคะมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยนักเรียนจะได้ระดับคะแนน 4 นะคะนักเรียนสามารถบันทึกผลการทำกิจกรรมได้อย่างถูกต้องนะบันทึกแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ เขียนบันทึกเนี่ยให้เห็นความเชื่อมโยงนะคะเป็นภาพรวมนะคะเป็นเหตุเป็นผลนักเรียนก็จะได้ระดับคะแนน 4 นะคะถ้านักเรียนสามารถ จัดกระทำข้อมูลก็คือมีการจัดจำแนกมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมรวมถึงนำเสนอด้วยรูปแบบที่น่าสนใจแล้วก็ถูกต้องชัดเจนนักเรียนก็จะได้ระดับคะแนน 4 นะคะแล้วก็นักเรียน สรุปผลการทำกิจกรรมได้อย่างถูกต้องวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดได้อย่างถูกต้องถี่ถ้วนนะคะนักเรียนก็จะได้รับระดับคะแนนไป 4 นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเกณฑ์การประเมินนะคะหวังว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ย น่าจะได้ระดับคะแนน 4 กันทุกกลุ่มนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าผลงานที่นักเรียนทำออกมาแล้วอะค่ะเราจะทำยังไงกับมันบ้างคุณครูก็จะเอาผลงานของนักเรียนเนาะมาแต่ละกลุ่มอะค่ะมาจัดมาให้นักเรียนนำเสนอผลงานนะคะนำเสนอในรูปแบบของโครงงานสำรวจนะคะในหัวข้อพืชไม่มีดอกและพืชดอกในท้องถิ่นนะคะให้แต่ละกลุ่มช่วยกัน นำเสนอมีการให้คะแนนตนเองนะคะมีการให้เพื่อนเนี่ยมาให้ข้อเสนอแนะให้เพื่อนประเมินนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นผลงานที่นักเรียนจะได้เอามาแชร์กันนะคะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างผลงานนะนักเรียนอาจจะแบบโอ๊ยมันปวดหัวมากเลยทำไมมันดูยากใช่ไหมคุณครูก็จะมีตัวอย่าง ให้นักเรียนดูว่าตัวอย่างจริงๆแล้ว เป็นตัวอย่างที่ เป็นแนวทางแล้วกันให้นักเรียนได้ลองไป create เนาะไปสร้างสรรค์ว่านักเรียนจะจัดทำโครงงานในรูปแบบของการสำรวจนี้แล้วก็นำเสนอยังไงบ้างนะคะในที่นี้เขาก็จะแบ่ง ฝั่งซ้ายนะเป็นพืชไม่มีดอกใช่ไหมแล้วเขาก็แปะภาพนะเป็นอะไรบ้างนะที่ไปสำรวจฝั่งขวาก็จะเป็นพืชดอกใช่ไหมคะแล้วก็แปะภาพไว้นะอาจจะเป็นภาพวาดก็ได้อย่างที่คุณครูบอกไปแล้วหรือเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะแล้วก็ตรงส่วนของกลางบอร์ดเนี่ยก็เป็นข้อมูลนะคะอาจจะเป็นชื่อพืชหรือว่าเป็นลักษณะเป็นส่วนประกอบก็ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะคุณครูคิดว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยน่าจะจัดแสดงผลงานได้ดีได้สวยงามนะคะกว่าตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ชมนะคะโอเคอ่ะเราเรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนิดนึงนะคะคุณครูอยากรู้จังเลยว่านักเรียนเรียนมาตลอดหน่วยการเรียนรู้เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะ ตอบแบบทดสอบ3ข้อนี้ได้ไหมนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ คำถามคือพืชข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง คุณครูมีตารางให้ เป็นพืชไม่มีดอกก็คือสาหร่ายหางกระรอกสนฉัตรแล้วก็เฟิร์น พืชมีดอกเป็นอ้อยเป็นทานตะวันแล้วก็เป็นผักตบชวานะคะคุณครูมีตัวเลือกให้นะคะ ข้อที่1คืออ้อย2คือสนฉัตร3คือผักตบชวาและ4ก็คือสาหร่ายหางกระรอกนักเรียนลองวิเคราะห์ให้คุณครูหน่อยสิว่า จากข้อมูลที่คุณครูให้มาเนี่ยพืชในข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้องเขาจัดกลุ่มมาให้2กลุ่มใช่ไหมคะพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก นักเรียนคิดว่า ตัวอย่างพืชในข้อใดที่เขาจัดแล้วแบบไม่ใช่ ตอบอะไรดีข้อนี้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า มันยากใช่ไหมคะไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆวิเคราะห์นะคะพืชดอกนะเราเรียนมาแล้วอ้อยก็ใช่ใช่ไหมทานตะวัน ผักตบชวาเพราะฉะนั้นในข้อนี้ถ้านักเรียนจะตอบนะคะนักเรียนน่าจะตอบได้คือพืชไม่มีดอก ถูกไหมคะพืชไม่มีดอกคือสนฉัตรเฟิร์นแต่สิ่งที่มันผิด ค่ะมันคือสาหร่ายหางกระรอกนะคะสาหร่ายหางกระรอกเป็นพืชดอกนะคะ ถามว่านักเรียนอันนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงนักเรียนต้อง รู้จักสังเกตด้วยนะคะบางทีไปเจอสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยเราเรียนไปแล้วใช่ไหมเราลองไปดูไปสังเกตว่ามันมีดอกจริงหรือเปล่านะคะคุณครูบอกเลยว่าข้อนี้นะคะตอบสาหร่ายหางกระรอกนะคะเพราะว่าสาหร่ายหางกระรอกเป็นพืชดอกนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เขาจัดมาให้มันไม่ถูกต้องนั่นเองนะข้อที่2พืชในข้อใดขยายพันธุ์โดยการสร้างสปอร์เอาช้อยไปค่ะมีเฟิร์น กล้วยไม้พุทธรักษาแล้วก็ทานตะวัน คิดว่าพืชข้อใดใน4ข้อนี้ที่ขยายพันธุ์นะคะโดยการสร้างสปอร์ ง่ายมากเลยเราเรียนเรื่องนี้กัน เยอะมากนะคะการสร้างสปอร์ก็แสดงว่ามันต้องไม่มีดอกใช่ไหมถ้าไม่มีดอกดูจากตัวเลือก4ตัวเลือกนี้ ข้อที่น่าจะถูกต้องที่สุดก็คือ โอ้เก่งมากนะนั่งหน้าแล้วยังตอบถูกด้วยเฟิร์นนั่นเองค่ะ เฟิร์นจัดอยู่ในกลุ่มพืชไม่มีดอกนะคะเพราะฉะนั้นขยายพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นั่นเองนะคะเก่งมากเลยข้อสุดท้ายแล้วดูซิว่าข้อนี้ปรับเซียนนิดหนึ่งดูซิว่านักเรียนจะตอบได้ไหมถ้าจัดจำแนกพืชออกเป็น2กลุ่มดังตารางนะคะกลุ่มที่1ผักแว่น สนฉัตรแปะก๊วย กลุ่มที่2อ้อยพุตานกุหลาบ คำถามคือข้อใดใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกพืช เขามี ตารางมาให้ถูกไหมคะเขาจัดกลุ่มมาให้แล้ว2กลุ่มนะคะเขาใช้คำถามถามนักเรียนว่า ข้อใดใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกพืชนักเรียนดูจากกลุ่มของพืชที่เขาจัดมาแล้วเนี่ย นักเรียนว่าเขาใช้เกณฑ์ข้อใดคุณครูมีตัวเลือกให้1คือระบบราก2คือการมีดอก3คือลักษณะของใบและ4ก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยของพืช ค่อยๆวิเคราะห์ไปเนาะคุณครูไม่เร่งรีบคุณครูให้นักเรียนค่อยๆคิด พิจารณาวิเคราะห์นะคะแต่ละชนิดว่าที่เขาจัดมาเนี่ยผักแว่นสนฉัตรแปะก๊วยทำไมเขาถึงจัดเป็นกลุ่มเดียวกันทำไมเขาถึงจัดอ้อยพุตานกุหลาบเป็นกลุ่มเดียวกัน นักเรียนคิดว่า เขาน่าจะใช้เกณฑ์อะไรคะ หลายคนตอบได้เก่งมากๆเลยนะคะเกณฑ์ที่เขาใช้ในการจัดจำแนกพืชข้อนี้ก็คือแต่ใครตอบข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ไม่มีเลยข้อนี้ตอบถูกมันคือการมีดอกนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะกลุ่มที่1ถ้าเขาใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์กลุ่มที่1น่าจะเป็นกลุ่มพืชอะไรคะ กลุ่มพืชไม่มีดอกนั่นเองใช่ไหมคะนั่นอาจจะสังเกตจากผักแว่นก็ได้ผักแว่นเป็นไม่มีดอกใช่ไหมกลุ่มที่2ก็คือ พืชดอกเพราะว่าเป็นพืชที่มีดอกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยว่าการมีดอกนั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยนะเรียนกันมาจนจบหน่วยการเรียนรู้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถตอบคำถามคุณครูได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะอาจจะมีผิดบ้างไม่เป็นไรก็นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะเพราะว่าวันนี้เราเรียนรู้กันมา อย่างจัดเต็มนะคะคุณครูหวังว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับในวันนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ ในชีวิตประจำวันของเรียนได้ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ